แล้วครับสวัสดีท่านพ่อแม่พี่น้องชาว DZee Gamer ทุกคนนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม plantsvszombies ภาค 2 กันอีกแล้วนะครับ ซึ่งวันนี้นะผมเราก็จะมารีวิว 1 ตัวนะผมที่ผมได้มาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ แต่ยังไม่เคยลองใช้เลยนะผมนั่นก็คือนี่น้องปั้นน้ำแข็งตัวนี้นี่เองนะครับ ซึ่งมันจะใช้ซันอยู่ที่ 475 กันเลยทีเดียวนะครับ recharge นี่ 5 วินะครับ ส่วน damage นี่ 1,200 เลยนะผม โอเคครับ เดี๋ยวเราไปลองดูกันเลยดีกว่านะผมว่าน้องตัวนี้มันจะร่อยแค่ไหนนะผมโอเค ลุยกันเลย แรกเริ่มนะครับ เราก็ขอมาที่ด่านแรกกันเลยก็แล้วกันนะผมนั่นก็คือด่านอียิปต์นะครับ มาดูกันซิว่าน้องตัวนี้มันจะโชว์ฟอร์มได้เจ๋งหรือเปล่านะครับ เอาเป็นด่านที่เท่าไหร่ดีวะเนี่ย16 17 16 ก็แล้วกันนะครับ โอเคครับแต่แถวนี้มันจะดีนิดนึงนะครับผม เพราะว่ามันให้เราจัดทีมเองนะครับ แล้วก็มันก็ยากสักนิดหนึ่งด้วยนะครับ งั้นเราก็ขอจัดทีมก่อนนะครับผมนั่นก็คือนี่ เอาทีมงานสร้างพระอาทิตย์ไปก่อนเลยนะครับนี่ เอาไปก่อนเอาไปเยอะๆเลยนะครับ อันนี้ไปอีกแล้วก็มิ้นไปด้วยนะครับ แล้วตัวน้องนี้ไปอีกสักหนึ่งนะมา recharge เร็วอยู่แล้วนะครับเลเวล2เร็วด้วย เจ๋งมากนะครับ แล้วก็เอาอะไรไปอีกดีวันนี้เอาแมวไปก็แล้วกันนะครับ อีกตัวหนึ่งเป็นอะไรดีวะ ตัวนี้มันเป็นน้ำแข็งนะครับ มิ้นน้ำแข็งเรายังไม่มีเลยว่ะ เอาเป็นแส้เว็บก็แล้วกันเอาหนาวเย็นไปดีกว่าอ่ะลุยกันเลยครับ มาดูซิว่าจะเป็นยังไงนะครับ จัดไปเลย1 2บรรลุธรรมไป เราต้องได้สร้างครับวันนี้เราต้องได้สร้างนั่นไงได้มาแล้ว1ตัว ไปเลยนะครับมา recharge ช้าอยู่แล้วนะครับตัวนี้ แต่พลังนี่โคตรแรงครับ มาเลยมาเลยบรรลุธรรมไปก่อนvery good very good มาก มาครับตัวที่2วางลงไป บรรลุธรรมเหรอจัดไปก่อนตรงนี้นะครับ มาฮะ ได้มาเต็มแล้วตอนนี้3ตัวนะครับ recharge อยู่ที่19วินะครับ มันจะช้ามากเลยใช่ปะนะครับ ปืดปาดปืดปาด ไหนอะยังไม่ได้อีกเหรอ อ๋อมันต้องยิงเองนะครับ โอเค เฮ้ยพอไหวพอไหวแบบนี้นะครับไป โอ้มันต้องยิงเองนะครับเราไม่รู้นะครับเรานึกว่ามันยิงให้นะครับ โทษที <laughs> มาครับ น้ำแข็งมาจัดตรงนี้เลยโลก ตุบตามนี่ แต่หงแต่หาไปให้หมด น้ำแข็ง น้ำแข็งไหนปั้นตรงไหนได้แล้วตรงนี้นะครับไปฮึส ตายไปซะ ส่วนด้านหน้านี้ก็วางน้องหนาวเย็นไปก่อนนะเพื่อที่จะสโลลี่พวกมันไป เรียบร้อยครับมาด้านล่างก่อนไปนี่ แก้วครับ ยิงไปด้านบนครับ ระยะอยู่ที่เท่าไหร่เรียบร้อยทีเดียวจอดนะครับ เจ๋งมาก อันนี้มาตรงนี้เลยดูซิเป็นยังไง ตูมครับโอ้โหแรงมากว่ะ แรงจริงๆแรงจริงไปครับตรงนี้2ดอก ไปด้านบนอีกนะครับนี่อันติมาด้วยไหน ลองดูอันติซิว่ามันจะเป็นยังไงนะครับจัดไปเลยโลกปิ้วปิ้วปิ้ว ลงมาหมดนะครับแต่ไม่โดนใครเลย <laughs> บ้าจริง ด้านบนไป ไหนอีกตรงนี้ปั้นน้ำแข็งเสร็จแล้วนะครับเราต้องดูอันที่ปั้นน้ำแข็งเสร็จนะครับ มาเลยมาเลยจัดไป ยิงตรงนี้ไปเอายิงยังไม่ได้โอเคยิงได้แล้วไป เรียบร้อย เอาชนะมาได้นะครับ แล้วถ้าเราเล่นในด่านน้ำแข็งเหมือนกันนี้มันจะเป็นยังไงครับ เดี๋ยวเราลองไปดูกันดีกว่านะครับผมว่ามันจะตายหรือเปล่านะ ต่อไปเราก็ขอมาในด่านน้ำแข็งก่อนนะครับ มาดูกันว่าเราสามารถใช้ตัวนั้นในด่านนี้ได้หรือเปล่านะครับเอาเป็นด่านที่19ก็แล้วกันเนาะ ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับเผื่อมี quest อะไรให้เราทำอีกนะครับ เราแค่ป้องกันเฉยๆพอได้อยู่นะครับ มาเลย เดี๋ยวขอจัดทีมกันก่อนโอ้มันให้เรามาแบบนี้เลยเหรอ พอได้นะพอได้โอเค งั้นเราก็ต้องเอามิ้นไปนะครับ มิ้นแล้วก็ตัวนี้ไป แล้วก็น้องนี้ไปนะครับ แล้วก็ตัวไฟอีกสักหนึ่งก็แล้วกันครับผมลุยกันเลย มาดูซิจะรอดหรือเปล่า ไปครับนี่ อันนี้ก็วางไว้ก่อนนะครับ รีบวางครับน้ำแข็งมาเลยนะครับไหนลองยิงดูซิเป็นยังไงปึ๊บ พองไหม ได้อยู่เว้ย ไม่แย่นะครับไม่แย่ ไปก่อนไปก่อนดี ปั้นไปก่อนครับปั้นไปก่อน เอ้ยไม่มีตัวน้ำแข็งวางเลยว่ะชิบหายแล้วเอาอันนี้ออกก่อน ลืมไปมาฮะปั้นเสร็จแล้วใช่ไหมจัดตรงนี้เลยไป เฮ้ยโดนน้ำแข็งก็ไม่เป็นไรนะตัวนี้เจ๋ง เจ๋งมาก ไหนอันนี้มาเลยนะครับไป ตัวไฟจัดตรงนี้ไปก่อนนะครับ น้ำแข็งนี่จะสร้างทันไหมเนี่ย มาเยอะๆหน่อยมาเยอะๆหน่อย มาอีกหนึ่งแล้วนะครับน้ำแข็งของเราจัดตรงนี้ไปเลยลูก ตุ๊บนี่อ๋อมันจะติดน้ำแข็งด้วยนะครับ มันจะทำให้พวกนี้แข็งไปด้วยว่ะ เจ๋งครับผมเจ๋ง ไปอีกไปอีกไฟเหรอไฟไปด้านบนก่อนนะครับ ดังเอาไว้ก่อน มา ปั้นน้ำแข็งมาอีกสิ ไหนไหนปั้นน้ำแข็งยังไม่มานะครับรอไปก่อน มาเลยตรงนี้ ปั้นตรงนี้ก็ยิงไปสิครับนี่ พืดฟาด น้องปั้นน้ำแข็งมาอีกหนึ่งแล้วนะครับไว้ด้านล่างก่อน แล้วก็ไฟดักไว้ด้านบนสักหนึ่งนะครับ น้องปั้นแข็งน้องปั้นแข็งครับผมจัดไปยิงไป มันต้องเล่นแบบด่านที่เรามีเวลาในการยิงนะครับ ถ้าเล่นด่านแบบเร็วๆนี่น่าจะไม่ทันแน่เลยนะครับ นี่เอ้ยเอ้ยเอ้ยด้านล่างด้านล่างปั้นน้ำแข็งครับเตรียมตัวจัดไปตรงนี้หนึ่งดอกให้ชอกช้ำ นี่สองดอกให้ช้ำใจ เรียบร้อยไหมตรงนี้จัดไป นี่แตกครับ สุโก้ยมาก อันติใส่น้องปั้นน้ำแข็งไปเลย ด่านนี้มันก็แรงอยู่นะครับผมเป็นตัวที่แรงมากเลยนะครับ ดีกว่าระเบิดอีกนะครับตัวนี้แต่ว่ามันไม่ค่อยกระจายเท่านั้นเองนะครับ มาเลยโอเคปั้นน้ำแข็งมาอีกหนึ่ง รัวไปด้านบนเลยหนึ่งนะครับ ตรงนี้ไปด้านล่างอีกหนึ่งนะครับ จัดไป จัดไปเอาให้ตายหมดนี่ ไหนปั้นน้ำแข็งอีกไป โอ้มันโจมตีใส่ตัวน้ำแข็งไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ แต่ได้อยู่แหละโอ้ยเอาชนะมาได้นะครับอีกหนึ่งด่าน ได้ไอ้เขี้ยวเสือมาอีกแล้วด้วยนะครับผม เฮ้ยตัวนี้ชอบเหมือนกันนะครับเนี่ย ไม่เสียดายที่ซื้อมา มาครับเราก็ขอมาอีกในด่านนี้นะครับด่านกลางคืนนะครับผม เอาเป็นด่านที่เท่าไหร่ดีว่า16ก็แล้วกันนะครับ แถวกลางๆนี่นะครับมันเล่นสนุกดีนะครับผมไม่ยากไม่ง่ายจนเกินไป ไหน อ๋อนี่นะครับมีตัวนี้มาด้วย งั้นเราก็ขอเตรียมงานนะครับเตรียมไม่ใช่เตรียมงานเดี๋ยวเตรียมทีมงานนะครับ ไป แล้วก็สร้างพระอาทิตย์ไปด้วยนะครับ double ไปเลยนี่ double ไป นะครับแล้วก็ บรรลุธรรมน้องแมว แล้วก็น้องสร้างน้ำแข็งของเรานะครับสายฟ้าไป แล้วตัวอะไรอีกดีวะเนี่ย ตัวอะไรอีกสักตัวระเบิดก็แล้วกันครับ มาดูเลยว่าน้องปั้นแข่งของเราจะโชว์ฟอร์มได้ดีอีกหรือเปล่า ไป บรรลุธรรมไปด้านหน้าเลยครับดักเอาไว้ก่อน มาเลยหนึ่งนะครับเราจะสร้างไว้ตรงนั้นนะครับ สร้างไว้แถวนี้ตั้งแถวเลย มารอไปก่อนครับ เฮ้ยน้องเห็ดบรรลุธรรมไปแล้วมาถึงก็โดนเลย แก้วครับ นี่วางไว้ตรงนี้อีกสักชั้นนะครับ เฮ้ยไม่ได้พา ไอ้นูมาเลยว่ามิ้นท์อะ บันไลแล้วครับผม ไป สายฟ้าครับไปอีกตรงนี้นะครับดักไว้ก่อนเฮ้ยระเบิดระเบิดระเบิดมาหน่อย ตูมดีมากครับ ทันไหมเนี่ยจัดตรงนี้ก่อนนี่ไป ตูม ตายไปเลย <laughs> มันตายแล้วเราก็ทำให้ตายซ้ำนะครับ ตายแล้วตายซ้ำนำกลับมาตายใหม่ ด้านบนโอ้โหมาเต็มว่ะ เฮ้ยคิดถูกแล้วนะครับที่เอาสายฟ้ามาช่วยนะครับแก้วมาก ไปเลยครับตรงนี้จัดใส่ตัวด้านหลังไปก่อนเดี๋ยวมันจะเสกนะครับ เดี๋ยวมันจะเสกโลโซให้มี ตัวเกราะนะครับ ไป มาเลยมาเลยบรรลุธรรมด้านบนกี่ตัวโดนไปให้หมดนี่ สุดยอด มาเลยครับน้องปั้นแข็งมาอีกนะปั้นแข็ง ปั้นน้ำแข็งยิงด้านบนไป สายฟ้าเพิ่มไปอีกสักชั้นหนึ่งนะครับปั้นแข็งมาอีกแล้วนะครับ ตั้งเหลือๆว่าเฮ้ยบอกเลยยิงไปก่อนหนึ่งดอก ไหนไหนมาอีกเฮ้ยได้อีกหนึ่งตัวนะครับ ด้านบนนี้ด้านบนบรรลุธรรมไปก่อน ปึ๊บ เจ็บแมวครับเจ็บแมว ระเบิดไปตรงนี้นะครับนี่ปั้นแข็งไประเบิดมาเลยตุ้ม แจ่มครับแจ่ม มาอีกครับน้องปั้นแข็ง ปั้นแข็งมาจะถึงแล้วเนาะไอหัวเหล็กไป มาต้องเป็นตัวช่วยในการยิงนะครับจะเป็นตัวหลักไม่ได้นะครับตัวนี้เนี่ย เพราะว่ามันต้องมีตัวยิงอะไรสักตัวหนึ่งก่อนนะครับไป ด้านบนสายฟ้าไปครับ โอ้ยเดี๋ยวบรรลุธรรมไป ปั้นแข็งปั้นแข็งยังโหลดอยู่เลยนะครับโหลดช้ามาก19วิ เอ้ยมาอีกแล้วนะครับ ไหวไหมเนี่ยน้องปั้นไปเลยยิงไปก่อน ปั้นแข็งครับปั้นแข็ง <laughs> ตั้งชื่อแม่งกันหมดแล้วกู ไอ้ยักษ์มาหรือเปล่าวะด่านนี้เนี่ยไปครับยิงด้านบนไป ตรงนี้จัดไปอีกนะครับไหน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 ยังไม่มา อันติไป1 2 3ไป ยิงให้หมดนี่4 5เอาให้หมด ยังไม่หมดอีก ไปเลยครับตุ้มอีกหนึ่งดอก นี่แน่ไม่เหลือครับผม แล้วเราก็ผ่านมาได้อย่างง่ายดายครับ แจ่มแมวมากเลยว่ะตัวนี้ พลังแรงมากนะครับ พามาสักตัวแบบว่าโจมตีตัวใหญ่ๆนี้ได้เลยนะครับและเราก็ขอมาในด่านแห่งโลกอนาคตกันดูนะผมเพราะว่าเราจะมาโชว์ตัวนี้ว่าสามารถจัดการในตัวยักษ์ได้หรือเปล่านะครับน้องปั้นแข่งของเรานะครับผมเดี๋ยวขอจัดทีมกันก่อนนะครับเอาทีมงานสร้างพระอาทิตย์ไปเยอะๆเลยนะครับ แล้วก็น้องปั้นแข็งอยู่นี่นะครับโอเคประมาณนี้ก็แล้วกันครับ มาเลยครับ ลองดูซิว่าจะรอดหรือเปล่าไป ปั้นแข็งมาก่อนเลยนะครับเราจะใช้ปั้นแข็งเป็นนางเอกนะครับน่าจะเป็นตัวผู้หญิงแน่เลยนะตัวนี้เนี่ย วางไว้ตรงนี้ก่อนนะครับโอเค บรรลุธรรมวางไว้ด้านหน้าก่อน มาครับปั้นแข็งมาแล้ว2ตัวนะครับยิงตัวนี้ไปก่อนเลย พอกทีเดียวใต้หูงไปที่เหลือก็เก็บสะสมไปเรื่อยๆนะครับนี่ รีบวางไปเลยครับโอเคบรรลุธรรมวางไว้ด้านบนก่อน พืชไปพืชพืชพืช เฮ้ยตัวลอยมันจะโจมตีได้หรือเปล่าวะน้องปั้นแข็งนะครับไป พืช พอกได้อยู่นะครับได้อยู่ ไม่แย่นะครับมา ยิงไปเลย ไป ตายกี่ตัว เฮ้ยมันจะโดนน้ำแข็งด้วยนะครับบรรลุธรรมตรงนี้ไปก่อนนะครับ เพื่อเพิ่มตังค์ให้กับเรามาเยอะๆนะครับเอ้ยไอตัวยักษ์มานะครับ ดูซิไอตัวยักษ์มันจะเป็นยังไงไป double ไปเลยทีเดียวครับ ทีเดียวแตกเอ้ยสองทีไม่ใช่ทีเดียวสองที <laughs> น้ำปั้นแข็งมาอีกนะครับน้ำปั้นแข็ง น้องปั้นแข็งครับไปตรงนั้น ตายเลยแก้วมากนี่น่าจะได้สัก 2-3 ช่องนะครับ มาเลยครับไอตัวใหญ่ ไอตัวใหญ่ยักษ์ใช่ไหมมึง มาเลยครับยิงไป1ดอกแตกไหม1ดอก ไม่แตกนะครับอีกดอกหนึ่งไป เอ้ยเดี๋ยว สายฟ้าไป มิน เรียบร้อยสายฟ้าไปป้องกันหน่อยสักนิดนะครับ ไม่ทันครับผมเมื่อกี้มากระชั้นชิดมาก ยิงไปยิงไปไปครับ ตรงนี้ไป ด้านบนไป นี่เอ้ยด้านล่างด้านล่างจะถึงแล้วเนี่ยไป โดนไหม ดีว่ามีสายฟ้าช่วยนิดนึงนะครับ นี่ยิงไปอีก ปั้นแข็งมาอีกนะปั้นแข็ง ปั้นน้ำแข็งเลยยิงใส่ซอมบี้นะครับไป ไป ไหนตรงไหนอีกด้านบนไป ปั้นและยิงปั้นและยิงนะครับหนุกหนาน ไปอีกตรงนี้นะครับ ไหนวะไหนวะมาอีกสี มาอีกสี รอก่อนรอก่อนนะครับโอเคนี้ปั้นเสร็จแล้วนะครับยิงไป ไปตรงนี้อีกนะครับ มาเลยครับเวฟสุดท้ายนะครับ เราจะรอดได้หรือเปล่ายิงไป ยิงไปอีกนะครับนี่ ปั้นแข็งยิงใส่ยักษ์ไปด้วยนะครับ ด้านบน โอ้ยยิงกันมันมือแล้วเนี่ยโอเคอันติไปครับ1 2 3 4นะครับยิง <laughs> ร้อยเลยเรียบร้อยครับผม แตกทั้งหมดนะครับ สุดยอดเลยว่ะตัวนี้ ดูเป็นหยาดน้ำแข็งนะครับ ลูกเห็บตกนะครับ <laughs> ลูกเห็บตกร้อยลาวโอเคแล้วครับผมสำหรับน้องปั้นแข็งของเราในคลิปนี้นะครับผมก็โชว์ฟอร์มได้ดีพอสมควรนะครับผมไม่เสียแรงที่เติมตังค์ซื้อมานะครับนี่ตัวนี้นะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ DZee Gamer ขอลาไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีไปลาจุ๊บ